งานสร้างแก้ว งานเป่าแก้ว มันคือ piece of art มันเป็นงานศิลปะ คนไทยนี่ต้องบอกตรงๆเลยว่ามีฝีมือนี่ไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลย
สนับสนุนโดย ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
ผมเดินทางมาก็หลายประเทศแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมประทับใจอย่างยิ่งครับ ก็คืองานพวกแก้วต่างๆของแต่ละประเทศนี่แหละครับ ซึ่งจะมีเสน่ห์แตกต่างกันไป แต่ผมว่าแก้วทำมือของคนไทยมีความเป็น Identity เฉพาะตัวสูง โดยเฉพาะงานฝีมือของคนไทย วันนี้ครับก็เลยพามาดูโรงงานเป่าแก้วทำมือที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศ ย่านเพชรเกษม เปิดมา เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วครับ ชื่อว่าโรงงานแก้วบูรพา และในปัจจุบันนี้คนจะรู้จักในชื่อของ Eastern Glass Manufacturer ครับ
แก้วของที่นี่นะคะเป็นแก้ว handmade ทุกใบค่ะ เพราะฉะนั้นแต่ละใบก็จะมีความแตกต่างกันไม่โคลนนิ่งเป๊ะเหมือนกันทุกใบนะคะ เพราะว่าผ่านขั้นตอนการทำมือทุกใบ คุณค่าของผลิตภัณฑ์จึงอยู่ที่ความใส่ใจและก็ความตั้งใจของคนเป่าแก้วทุกคนค่ะ
หลังจากได้ไปเดินดู
อ่าฮะ
วิธีการผลิตของเขาเนี่ยแล้วก็โชว์รูมต่างๆนี่
จ้ะ
ไม่น่าประหลาดใจเลยว่าทำไมถึงได้มีความปังได้ขนาดนี้เพราะว่าคุณภาพการทำแก้วของเขาเนี่ยปุ๋ยมันไม่แพ้แก้วจากต่างประเทศเลยนะ
อืม เพราะว่าจิ๊บเดินทางหลายประเทศแล้วใช่ไหมค่ะ
ใช่ไปเห็นมาแล้วในทั้งโรงงานทั้ง ข้างหน้าข้างหลังในหลายประเทศนะทั้งอิตาลีอิตาลีญี่ปุ่นญี่ปุ่นของเรานี่โอ้โหดูเที่ยวนี้นี่ประทับใจมากต้องบอกว่าเป็น
อืม อืม
international level เลยนะ
อืม
มีการสั่งเข้ามามีลูกค้าซึ่งเป็นทั้งโรงแรมเป็นทั้งห้างสรรพสินค้าทั้งร้านอาหารเนี่ย
อืม
ติดต่อแก้วที่นี่เข้ามาเนี่ยอย่างที่เรียกว่าไม่ขาดสายถึงขั้นสั่งซื้อเป็นวัตถุดิบจากตรงนี้ไปแก้วผลิตสำเร็จ แล้วก็ไป แปะแบรนด์ของตัวเอง
อืม
ขายอยู่ในต่างประเทศอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจมากๆสำหรับคนไทยเราเองด้วย
อืม ใช
นะอันนี้ต้องบอกว่าเป็น
่
งานงานไทยสู่โลกจริงๆจ้ะ
ใช่ใช่แล้วหลุยก็จะสังเกตนะว่าพอดูแต่ละอันเนี่ยแม้กระทั่งลายที่คล้ายกันนะแต่มันจะไม่เหมือนกันก็เพิ่งมารู้ว่าเขาอะเป็นงานแบบ
อืม อืม
handmade ซึ่งเขาจะต้องเป่าทีละใบทีละใบ
อืมอืม
น่าแบบน่าประหลาดใจมากว่าโอ้โหทำงานออกมาได้แบบสวยงามขนาดนี้เต็มเลยนะในโชว์รูมของเขาเนี่ยค่ะ
งานงานสร้างแก้วงานเป่าแก้วงานทำขึ้นมาทีละชิ้นมันคือ piece of art
อืม
มันเป็นงานศิลปะเหมือนกับว่างานปั้นมือแต่ละอย่างเนี่ยออกมาดูเผินๆคล้ายกัน แต่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
นะอย่างดีจิ๊บดูเขาเป่าแบบว่าเป่าฟื้นออกมาเนี่ยออกมาเป็นยวงและการที่เขาดัดเขาจับนู่นนี่นั่นออกมาเนี่ยมันจะไม่มี ใบไหนหรือว่ารูปทรงไหนที่องศามันจะไปเหมือนกันมันไม่ใช่เป็น factory made
นี่แหละเสน่ห์มันก็เลยอยู่ตรงนี้
นี่คือคุณค่า
ใช่ถ้าให้ดีเราต้องชิมด้วย
นะ งานศิลปะนี่ไม่ต้องพูดถึงว่านี่ กาแฟกล้วยขอโทษทีเถอะโอ้โหเนี่ยได้ทั้งกาแฟได้ทั้ง
อืม
ธรรมชาติของผลไม้ นี่ทำไมรู้ไหมปุ๋ยมันทำให้จิ๊บคิดถึงเรื่องงานหัตถกรรมของบ้านเราเลยนะ
อื
คนไทยนี่ต้องบอกตรงๆเลยว่ามีฝีมือนี่ไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลย
ม
นะพวกโดยเฉพาะไอ้พวกงานศิลปะงานทำมือต่างๆเนี่ยจิ๊บคิดถึงพวกงานหัตถกรรมของภาคอีสานบ้านเราเลยจ้ะ
อืมใช่ใช่
อืม มีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองสูงมากต้องยกให้ ภาคอีสานเป็นที่หนึ่งเลย
ใช่นอกจากพวกงานแก้วงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็จะมีปุ๋ยก็จะนึกถึงพวกผ้าทอมือ
จ้ะ โอ้โหใช่เลย
เนี่ยบางทีเราเอามาตกแต่งบ้านก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องเอามาตัดเสื้อก็ได้
อืม
ถ้าบางคนชอบแบบ เอ่อมีสไตล์หน่อยใช่ไหมบ้านแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้
ใช่ ใช่
หรือเป็นพวกเครื่องปั้นดินเผา
จ้ะ
อันนี้ก็เก๋เนี่ยแหละ
อืม เป็นความภาคภูมิใจทั้งในเรื่องของภูมิปัญญาทั้งในเรื่องของอัตลักษณ์ทั้งในเรื่องของฝีไม้ลายมือและในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อืม ใช่
โดยเฉพาะเรื่องภูมิปัญญานี่มันสืบทอดกันมาเนี่ยเป็นพันปีนะ
อืม
ในท้องถิ่นที่เป็นปัจจุบันนี้เราเรียกกันว่าภาคอีสานเนี่ย แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันคือแหล่งกำเนิดของทั้งศิลปะวัฒนธรรม
ใช่ อืม
อารยธรรม
อืม
ซึ่งมัน
สาระก็มาแล้วเนี่ย
สืบทอดกันมานะแล้วก็มาอยู่ในรูปของ ผลงานผลิตภัณฑ์ในรูปแบบต่างๆนะจ๊ะ
อ่าฮะค่ะ
วันนี้มาเห็นแก้วแล้วก็คิดไปได้ไกลเลย
อุ้ยพอฟังจิ๊บบรรยายแล้วเนี่ยนะรู้สึกสาระจัดเต็มก็เลยทำให้อยากไปอีสานแล้วแหละ
นะ อืม ใช่เราไปนี่นอกจากจะได้ไปเห็นสิ่งที่มันเรียกว่า จะลงตาจะลงใจแล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกมีความสุขความสงบและไปเที่ยวอีสานแต่ละจังหวัดแต่ละท้องถิ่นเนี่ยความรู้สึกไม่เหมือนกันเลยนะ เราจะได้ไปสัมผัสซึ่งแบบมันจะมีความ งดงามทั้งทั้งธรรมชาติ
อืม
นะแล้วก็ทั้ง ภูมิปัญญาของแต่ละถิ่นแต่ละที่เนี่ยพูดแล้วพูดแล้วต้องหาโอกาสไปกัน
ไปเถอะไปมา คอแห้งไหมจิบน้ำก่อน
มากินกันก่อน อย่างวันนี้เนี่ย ได้มาเห็น ผลิตภัณฑ์แก้วของคนไทยเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าพอมาเห็นปั๊บเนี่ยโอ้โหมันประทับใจมากเลย
ถ้าใครที่ได้มาดูนะจะไม่คิดว่าแบบเฮ้ยฝีมือคนไทยก็มีแบบนี้เมื่อกี้เข้าไปดูมาแล้วเนี่ยหลายอันถ้าเรามาจับเป็นเซตนะยิ่งช่วงนี้แบบจะปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ได้ของที่แบบดูหรูหรูๆเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมฮะ จ้ะ คือบอกได้เลยว่าทั้งฝีไม้ลายมือทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งคุณภาพเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกมันเป็นสิ่งซึ่งออกไปเป็นความเชิดหน้าชูตาเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยเราได้เต็มที่
เหมือนเดี๋ยวนี้ถ้าเราไปดูของไทยพวกของ โอท็อป อ่ะ
อืม
เขาก็สามารถเอาพวกผ้าไทยอ่ะมาทำ packaging ได้
ใช่
มาห่อหรือว่าบางทีเอามาทำเป็นกล่องไปบุอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สวยเหมือนกัน
แล้วมันสร้าง มูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าด้วยคือเขาจะเน้นมูลค่าทางจิตใจ ไม่น้อยไปกว่า
เหมือนแบบมีความตั้งใจการเลือกสรรให้อะไรอย่างเงี้ย
มูลค่าทางวัตถุตั้งใจ ตั้งใจมากบางทีเราไปซื้อของชิ้นเล็กนิดเดียวเนี่ยโอ้โห กว่าเขาจะ เรียกว่าประณีตบรรจง พิถีพิถันห่อให้เราเสร็จเนี่ยนะโอ้โห หลายหลายนาที นะเราก็ไปยืนรอแต่ว่าเราสังเกตอย่างว่าเราจะรอรอและรับด้วยความสุข
อื
ที่มากขึ้น ในขณะที่บางที่หลายที่เนี่ยพอซื้อเสร็จปั๊บเนี่ย
ใช่
คือ แทบจะห่อกระดาษน้ำตาลขยำขยำยื่นส่งความรู้สึกต่างกันเลย
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นเป็นไอเดียที่ดี แล้วเรามีความมั่นใจในคุณภาพสินค้าของเราแล้วเนี่ย ในเรื่องของไอ้การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัว Product เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เอ่อน่าจะเอามาทำกันให้มากๆ อืมใช่ และด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้ที่นี่ต้องปรับตัวเพื่อไปต่อให้ได้นะครับ ซึ่งคุณปีเตอร์ทายาทรุ่นที่ สาม ของโรงงานแก้วบูรพา ก็ได้เปลี่ยนโซนออฟฟิศด้านหน้า ให้เป็นร้านกาแฟสไตล์ Industry Loft แบบเท่ๆ เก๋ๆ ตรงนี้ขอแนะนำให้เดินช็อปผลิตภัณฑ์แก้วให้จุใจ แล้วค่อยมานั่งชิลๆในโซนกาแฟนี้นะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังมีคำทำนายอีกสามราศีมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ มีราศีอะไรบ้าง ไปฟังจากอาจารย์แทมมี่กันค่ะ
ท่านที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นปีที่คุณจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นมากมายค่ะ มีทั้งการใช้พรสวรรค์ในการทำมาหากิน มีความสามารถหลากหลาย และที่สำคัญนะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ มีโอกาสได้โชคฟลุกๆหลายครั้งนะคะ เรื่องของความรักเขาบอกว่าคุณจะเจอความรักแบบบุพเพสันนิวาสค่ะ อุ้ยมาเจอกันแล้วก็เอ่อปิ้งกันรวดเร็วตกลงปลงใจแบบคนตะลึงทั้งวงการเลยนะคะ ในเรื่องของคู่ครองเขาบอกว่าให้ทำอะไรที่แบบตื่นเต้นเซอร์ไพรส์ให้แก่กันบ้าง จะทำให้ความรักของคุณซาบซ่านราบรื่นและโรแมนติกตลอดไปนะคะ ทีนี้มาดูคนราศีสิงห์ ราศีสิงห์นะคะเขาบอกว่าสิงห์สิงโตค่ะ ขับเคลื่อนไปข้างหน้าเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นพลังแห่งความยิ่งใหญ่ คุณได้ไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นคนราศีสิงห์จะไม่นั่งอยู่นิ่งๆแล้วนะคะ ใครที่นิ่งมาหลายๆปี ราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คุณจะต้องเดินทาง คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องทำอะไรที่มันอลังการค่ะ โชคลาภฟลุกๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกว่าโชคลาภของคุณมักจะอยู่ต่างแดนถิ่นไกล คุณเดินทางไกลก็ลองเสี่ยงโชคดูบ้างค่ะ ความรักของคุณนะคะมีโอกาสที่จะพบรักแบบไม่คาดฝัน แต่มันเป็นความรักเริ่มต้นจากมิตรภาพก่อน เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วก็บอกว่าเปลี่ยนที่เที่ยว เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่กิน จะทำให้ความรักของคุณมีแต่เรื่องน่าตื่นเต้นนะคะ ทีนี้มาดูราศีกันค่ะ เขาบอกว่า Wheel of Fortune โอ้โห กงล้อแห่งโชคชะตา โชคชะตาโชคใหญ่ๆ กลับเข้ามาหาคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับคนราศีกัน ดังนั้นใครที่ทำงานด้านเป็นนายหน้าตัวแทนนะคะ คุณจะมี รายได้ก้อนใหญ่ มีโชคลาภก้อนใหญ่ และที่สำคัญคนในอดีตของคุณ ถ่านไฟเก่าจะกลับมาด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเขาบอกว่าอย่างไรเสียคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน เบื่ออย่างไรก็ต้องอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันต่อไปนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ จะพบกับราศีตุล พิจิก และธนูค่ะ
เช็คดวงจากอาจารย์แทมมี่กันไปแล้ว ปุ๋ยก็เลยจะมากระซิบต่ออีกนิดนึงค่ะว่าทิพยประกันภัยเขามีประกันให้เลือกเพียบเลยค่ะ คลิกเลยที่ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ได้เห็นสิ่งที่สวยๆงามๆนะครับ ทั้งเก๋ทั้งชิคทั้งเท่นะครับ เรามาเที่ยวกันอย่างนี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
และถ้าหากว่าคุณชอบคลิปไลฟ์สไตล์เก๋ๆแบบนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปไลฟ์สไตล์ที่เก๋ๆเท่ๆแบบนี้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็เวลาหมดแล้ว เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ เราสองคนจะขอเข้าไปช้อปปิ้งข้างในก่อนค่ะ แต่ตอนนี้เราต้องมาทำท่าประจำรายการก่อนจิ๊บ
โอเค
ค่ะ หนึ่ง สอง สาม go ป้า
โกป้า สวัสดีครั
ค่ะ
บ